สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน
เกาะเกาะมัดสุม
ก็มาถึงก็มาสู่ จำนวนสมาชิกของเราวันนี้เยอะมากดูรถตู้
ตู้ยูดิงไอดู
ยูดิงสโลแกนยูดิงไอดูเดี๋ยวเจอกัน ถึงแล้วนี่ท่าเรือของกา นี่คือเรือของเรานะจ๊ะ ที่เรากำลังจะไป อากาศวันนี้ ไป ผู้ร่วมทริปของเรา
นี่เลยเรือที่เรามาเกาะมัดสุมมาดูพี่หมูกันในเรือเรามีห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ มิสเตอร์โอเชียนสมุย Luxury สวยงามมากพวกเธอ พี่เขาบริการแบบดี น่ารัก ช่วยเราขนของ แล้วก็มุมถ่ายรูป แท้
หนึ่งสองสามไป
อวดหัวเรือให้ชมสักหน่อย
เอา
ใช่ ทริปของเราน้องแมว เรือของเรากำลังจะไปเกาะมันสุม ยังไม่ทันเลยตัวเล็กหลับแล้ว เอาโนเวลก็หลับแล้วเหรอคะ เด็กๆหลับทั้งสองคนแล้ว
เกมไม่ลงทำไมวะ แต่เมื่อคืนกินเองก็ยิง ใช่ยิงสองลูกแล้วพอเปลี่ยนมาก็ชิบหายเลยนะ เปลี่ยนอีทักลงปุ๊บโดนตีเสมอ แล้วเปลี่ยนมาแล้วเกมที่
นี่ หนูน้อย กำลังกินนมแม่อยู่เลย นี่มันไข่หมูนี่นะ เธอกินน้ำโนเบลไม่เอาน้ำให้พี่หมู โนเบลเอาไหม นี่นี่โนเบลเอาน้ำให้พี่หมูครับ วันนี้แดดดีอากาศดีเอออันนี้ก็ดี โอ้ยเกาะหมูมันดีนะ เฮ้ย ไอ้อะ ไอ้อะคะ ไอ้อะคะไอ้อะคะ อู้
เย้เห็นเกาะมัดสุมอยู่ข้างหน้าแล้วพร้อมกันหรือยังจ๊ะ
เด็กๆสนุกมากเลยค่ะ
พร้อมจะไปเจอหมูกับเราหรือยัง
อุ้ยพี่จี้ หมวกอาย่าตกแล้ว อายะ อายะ โอเคครับ สนุกไหมคะ อเด็กคนนี้สนุกไหมคะ อเด็กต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 ก ได้ค่ะ พี่โนเบล อายะมาเร็ว อายะมาเร็ว ไปเลยพี่โนเบลไปเลย แม่ยังไม่อยากเปียกเด็กหญิงอายะและหมูของเขา ไป หมดแล้ว เอาเอาเอา เธอเธอก็หยุดให้ลูกกินนมก่อนจ้า
ไปติดตามได้เลยนะ
สามสิบแปดคน
<laughs> ยอดวิวเท่าไหร่นะหกสิบ
แปดสิบหก
โอเค เดี๋ยวผมโทรหา ครับ ได้
พี่ว่าเข้าเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยพี่หมู เอา หมูเลียเท้าให้ค่ะ ถ่ายคลิปก็ได้พี่แนว ป้าสุมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอายะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเดี๋ยวน้องมาเที่ยวใหม่นะคะ บายสุ่มบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเที่ยวใหม่นะ